อาจารย์วิไลนาฏศิลป์ เปิดบัญชีรับลูกศิษย์รุ่นต่อไปได้เลยนะครับ ครับเมืองไทยดีตรงนี้เอง วัฒนธรรมไม่เคยขาดหาย หนึ่งพันกว่าปี โอ้โหแข็งขันมาก สนุกเพลิดเพลินมาก แล้วจะนั่งอยู่เฉยๆทำไม ปรบมือให้จังหวะด้วยสิครับ ครับที่เต้นนี่ไม่ใช่อะไรนะครับพื้นมันร้อนครับ ผมนึกเห็นภาพไป ลูกพญาวานรที่สามประการลือรถดอกไม้เมื่อเช้าเนี่ย ลือรถพระแล้วกินด้วยครับ กินดอกไม้ ปรบมือให้เกียรติลูกๆและหลานด้วยครับโอ้ชื่นใจเหมือนมากเลย นะครับเมื่อเช้านี่ลื้อรถเลยเละเลยนะ ครับชุดนี้แหละตามมาถึงนี่แหละครับ นะครับน่าชื่นใจ ครับลูกๆขอเชิญช่างภาพได้จัดถ่ายภาพด้วยครับ
หนุมานทางนี้หน่อยลูกหนุมาน หนุมานหนุมานหาพี่หน่อยลูก
อ่าลูกๆ
ทางนี้หน่อยลูก
อาจารย์เรียกครับอาจารย์เรียกเชิญนะครับ ให้ลูกๆ